สวัสดีครับ อยู่กับผมตั้ม ดินซิ่ง วันนี้ไม่ได้วิ่งดินครับวันนี้ ว่าจะมาพรวนดินที่สวนหน่อยครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่า จะได้สักกี่ร่องครับ นาอันนี้ไถไว้ ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เมื่อวานนี้ เราผมมา ปลูกไอ้ สับปะรด สองร่อง สองแถว ปลูกทิ้งๆไว้ครับ เดี๋ยวก็ ออกผลก็ได้กิน อันนู้นครับที่ ลงเป็นมะม่วงกับ มะยงชิด ได้สามแถวแล้ว เดี๋ยว วันไหนว่างๆเดี๋ยวไปซื้อมาลงใหม่ครับ วันนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ตีดินของเราวันนี้ ตัวพระเอก เครื่องทุ่นแรง เครื่องจีนนะครับ ก็ใช้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ อยู่ที่เราใช้ว่าเราจะใช้มันหนักมันน้อยแค่ไหน แต่ผมก็ใช้ตีร่องผักบุ้งได้หลาย ขายได้หลายรอบแล้วเหมือนกัน อันนี้ส่วนถั่วครับถั่ว อีกสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ น่าจะ ได้เก็บ เก็บผัก เก็บฝักมันขายได้ละ ร่องเดียวครับ อันนี้ พ่อตาปลูกไว้ กล้วย ก็เดี๋ยวเรา ไปดูตอนที่ผม ตีร่องเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัด ต่อมาลงไว้ นะครับ เรา มาดู ไอ้ แปลงที่ผมปั่นไว้ครับ ได้ร่องเดียวครับวันนี้ เอาแค่ร่องเดียวพอ เตรียมไว้ ลงผัก เอาเรื่องเหมือนกันครับเหนื่อย เหงื่อได้เหงื่อเลยครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย อันนู้นคอกวัวครับ มีอยู่สี่ตัว นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เอาเมล็ด น่าจะเป็นผักบุ้งนะ เอามาลง เกียร์ปรับ พื้นไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ รอถ้าฝนไม่ตก ถ้าพรุ่งนี้ว่างหรือไม่ก็ อาจจะ เย็นๆหรือเปล่า ผักบุ้งมาลงกันดีกว่า เออคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายและเอาลงให้ดูครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยครับ หัด ทำสวน ยามว่างที่ไม่ได้ขับรถ เป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งได้ครับ พอขายได้ครับผักบุ้งพอขายได้ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ